สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Today นะครับ วันนี้ก็มีนะครับแพลตฟอร์มนะครับเคลมเหรียญสายฟรีมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ แพลตฟอร์มนี้มีชื่อว่า Claimcoin นะครับตัวนี้ก็ เก็บโทเค็นนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้นะครับ ก็สามารถแลกได้หลายเหรียญเลยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Litecoin Tron นะครับ Dogecoin นะครับ USDT Bitcoin นะครับ ก็จะเป็นส่วนของกระเป๋า Faucet นะครับ ส่วนจะเป็น PEPE นะครับ Bonk นะครับ Floki เนี่ยก็จะเป็นของ cwallet นะครับ ส่วนของกระเป๋านะครับ faucetpay ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะสามารถเคลมเหรียญนะครับคริปโตเคอเรนซีได้เลยนะครับ หลายเหรียญเลยนะครับ ส่วนcwallet ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ PEPE นะครับ Floki Bonk นะครับ ที่มีเกี่ยวกับเป็นเหรียญโทเค็นใหม่ๆนะครับ หลายโทเค็นนะครับ แล้วก็จะมีโทเค็นของหลักๆนะครับ ก็มีนะครับ วิธีการเคลมเหรียญนะครับ ก็จะมีส่วนคูปองนะครับ คูปองเราก็ไปจอย Telegram เขานะครับ แล้วก็ เขาจะส่งนะครับโค้ดนะครับ มาให้เราทุกวันนะครับ ก็จะให้อยู่ประมาณ 5,000 user นะครับ แล้วก็ได้ reward อยู่ประมาณ 250 ต่อครั้งนะครับ เราก็กด copy ตรงนี้เลย แล้วก็ มาวางนะครับ ในส่วนของคูปองโค้ดตรงนี้นะครับ กด redeem ไปเลย ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้ผมได้ทำการ กดเคลมไปแล้วนะครับ แล้วก็ จำนวนคนที่เอาคูปองไปนะครับ โค้ดคูปองไปก็ครบแล้วนะครับ ส่วนมา ตัวรูปถ้วยนะครับ achievement นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ ทำภารกิจสำเร็จนะครับ อย่างเช่นการ เคลมนะครับ 25 faucet นะครับ อะไรเงี้ยครับ มีการทำ short link นะครับ view BTC นะครับ ครบนะครับ เราก็จะได้ เหรียญโทเค็นนะครับ ตาม ที่ขึ้นนะครับ อย่าง 10 โทเค็น 20 โทเค็น 30 โทเค็นนะครับ เราก็จะสามารถเคลมข้างหลังนี้ได้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟขึ้นนะครับ แล้วก็ มาติ๊กเคลมได้นะครับ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ ส่วนต่อมานะครับ จะเป็นส่วนของ auto faucet นะครับ อันนี้ก็จะได้ 25 โทเค็นนะครับ จนกว่า ตรงนี้นะครับ จะวิ่งวิ่งวิ่งไปนะครับ ครบเวลาที่กำหนดนะครับ เขาก็จะแจก 25 โทเค็นนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ในส่วนของ Manual Faucet นะครับ เราก็มาเคลมนะครับ จะเป็นในส่วนของทำ captcha นะครับ แล้วก็ ดูตัวเลขนะครับ ลบกันนะครับ ทั้งบวกทั้งลบนะครับ ก็จะให้เรา ทำตามตัวเลขนะครับว่า 295 ใช่ไหมครับ แล้วก็9ลบ4ได้เท่าไหร่8ลบ6ได้เท่าไหร่นะครับ8ตัวนี้ก็จะได้2นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ บวกกันนะครับ ได้9นะครับ9ลบ4ลบเหลือ5นะครับ ก็กด ตัวนี้นะครับ ก็จะได้15โทเค็นนะครับ ต่อมาในส่วนของ เมด faucet ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะมี ตัวหนังสือนะครับ ให้เรากดนะครับตามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น4นะครับ 10 เอาใหม่นะครับเมื่อกี้กดผิดครับ ก็จะเป็น 4นะครับ 10 9 นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ reward นะครับ ก็ได้ 15 นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นของ short link นะครับ short link ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็ แล้วแต่สะดวกนะครับก่อนเพื่อนก็มาเคลมกันดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ PTC นะครับ PTC ก็จะง่ายหน่อยครับ ก็ จะ ดูในส่วนของรีวิว เว็บไซต์นะครับ ที่เขามาโฆษณาในเว็บนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็รอนะครับ 14 วินาทีนะครับ ก็ดูโฆษณาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า เวลาจะนับถอยหลังจนหมดนะครับ เสร็จแล้วครับ กดตัวนี้นะครับ สีเขียวนะครับ กดกลับนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้เหรียญมานะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ลองมาเคลมกันดูนะครับ สายฟรีนะครับ แล้วก็วิธีการถอนนะครับ กด withdraw นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะ ถอนเข้ากระเป๋า Faucet กระเป๋า cwallet นะครับ ก็วันนี้ก็จะถอนเหรียญเปปแล้วกันนะครับ ก็ กดกระเป๋าเปปนะครับ ตอนนี้ผมก็มี 600,000 กว่าเหรียญนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.92 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ก็ราคาเหรียญก็ลงนะครับ อนาคตไม่แน่นะครับ เหรียญอาจจะพุ่งขึ้นก็ได้นะครับ ก็มากดนะครับ ID นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาเลือกนะครับ จุด กดตรงจุดตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ก็ มาใส่นะครับ wallet ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด withdraw นะครับ นี้นะครับ เราก็ได้ เหรียญไปแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ ก็มาดูว่าจะเข้าเลยไหมครับ ก็มาดูด้านขวานะครับ เมื่อกี้เราเคลม 7,000 กว่าโทเค็นนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ เข้ามานะครับ 9,632 นะครับ เป๊ปนะครับ ก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ วันนี้นะครับ ก็ลองมาเคลมเหรียญกันอยู่นะครับ สายฟรีนะครับ สามารถแลก เป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับได้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปขายทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ